สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงรีวิวนะครับ โดยหนังสือที่ผมจะเอามารีวิวในครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องนี้ครับ เจ้าหญิงโซปราโนกับเพลงรักนางเงือกนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นนิยายนะครับผมนะลิขสิทธิ์ของทาง Lily House เขานะครับผมนะซึ่งออกมาเล่มเดียวจบเลยนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าคุณซื้อมานะครับผมนะของที่คุณจะได้แถมมาด้วยนะครับผมนะหลักๆก็จะมีสองอย่างนี้นะครับผมนะก็จะมีตัวของที่คั่นนะครับผมนะแล้วก็ตัวของโปสการ์ดแบบ ที่แบบว่าไม่มีตัวเทคนะครับผมนะเป็นรูปล้วนๆนะครับผมนะนี่คือของที่คุณนั้นจะได้มา ติดอยู่ในหนังสือนะครับผม นะก็ทีนี้เราก็มาดูตัวของรูปเล่มกันนะครับผมนะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวของหน้าปกนะครับผมที่จะเผยตัวของตัวเอกของเรื่องทั้งสองคนนะครับผม นะ อ่านี่ก็จะเป็นตรงสันนะผมนะซึ่งมาแบบเคลียร์ๆเลยนะผมนะไม่มีชื่อเรื่องไม่มี สำนักพิมพ์อะไรแปะอยู่ข้างๆนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมนะที่จะบอกตัวของเนื้อเรื่องย่ออะไรต่างๆนะครับผมนะ ตรงส่วนของเนื้อเรื่องย่อเดี๋ยวผมเอาไปพูดช่วงเนื้อเรื่องก็แล้วกันนะครับผม นะตามนั้นนะครับผมนะที่เรามาดูตัวของข้างในกันบ้างนะครับ อ่าพอเราเปิดมาปุ๊บนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวของหน้าแรกนะผมที่เราจะได้เห็นนะครับ เปิดเข้ามาอีกปั๊บนะครับผมอ่ะก็จะมีตัวของสารบัญนะครับผมนะสารบัญก็จะมีบอก บท อ่ะก็จะมีบทนำมี ฉากที่หนึ่งฉากที่สองฉากที่สามนะครับผมนะเรียงกันตามมานะครับผมนะ ส่วนเรื่องของรูปประกอบนิยายนะครับผมนะก็มีแค่รูปเดียวนะครับผมเนี่ยเนี่ยคุณจะเห็นแค่รูปนี้รูปเดียวทั้งเรื่องเลยนะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับผม อ่าส่วนด้านหลังสุดนะครับผมนะก็ตามสไตล์นะครับผมก็จะมีพูดคุยกันท้ายเรื่องนะผมนะกับตัวของคนแต่งเรื่องนี้นะครับผมนะอ่านจบแล้วก็อย่าลืมมาแวะมาอ่าน ตัวของ เอ่อพูดคุยตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ มีอยู่ประมาณสามหน้านะครับผมนะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมเนี่ยมีอยู่ประมาณสามหน้าเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ โดยรวมของเรื่องนี้นะครับผมนะเป็นนิยายที่ เล่มค่อนข้างบางมากนะครับผมนะให้เทียบกับนิยายเรื่องอื่นนะฮะก็คือ เนื้อหามันจะไม่ยาวมากนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาพูดอีกกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับตัวเรื่องนะผมนะก็จะเล่าไปที่ตอนของช่วงยุคสมัยนะผมที่มีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะผมที่เรียกว่ามูจิโคลอยนะครับผมนะเป็นซอฟต์แวร์ที่ผลิตเพลงด้วยการสังเคราะห์เสียงนะครับผมซึ่งผู้คนที่ร้องเพลงเข้าไปในซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับผมนะจะถูกเรียกว่าอุตาชะนะครับผมหรือว่า ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยจะเรียกว่าผู้ขับกล่อมนะครับผม โดยตัวเรื่องนะผมนะก็จะโฟกัสไปที่ตัวของซากุระซึบาสะนะครับผมเนี่ยคนนี้นะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยได้ชื่นชอบอุตาชะคนหนึ่งนะผมที่ชื่อว่า ยู อาร์ มากๆ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งนะผมตัวของ ยู อาร์ นั้นเนี่ยก็ได้หยุดทำกิจกรรมไปนะผมนะไม่มีเพลงใหม่ใดๆออกมาเลย ซึ่งพอถึงช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับผมเลยทำให้ตัวของซากุระซึบาสะนั้นเนี่ย ได้เข้าศึกษาต่อในสถาบันดนตรีที่ชื่อว่า Lily Singer นะครับผมนะโดยมีตัวของ ยู อาร์ นั้นเนี่ยเป็นไอดอลของเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งในโรงเรียนนี้นะครับผมนะตัวเธอนั้นก็ได้พบกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าโอโทริยูกะนะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยจะมาเป็นครูสอนพิเศษ ให้กับตัวของซึบาสะนะครับผมแต่เมื่อตัวของ อาจารย์โอโทริยูกะนะครับผมรู้ว่าตัวของซึบาสะนั้นเนี่ยมี ยู อาร์ เป็นเหมือนเป็นไอดอลของตัวเองนะครับผมนะเลยทำให้ตัวของอาจารย์โอโทริยูกะนั้นเนี่ย ปฏิบัติกับตัวของซึบาสะนั้นต่างไปจากเดิมนะครับผม นะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวหลักๆของเรื่องนี้นะฮะสำหรับตัวเรื่องนะผมนะก็จะเป็นแนวยูริที่เน้นไปทางดราม่านะครับผมนะดราม่าหลักๆของเรื่องนี้ก็คือเกี่ยวกับพวกอุตาชะนี่แหละครับผมก็คือพวกนักร้องอุตาชะนั้นเนี่ย ยังไม่เป็นที่ยอมรับของพวกนักร้องโอเปร่าทั่วๆไปนะผมนะซึ่งพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมองว่าอุตาชะนั้นเนี่ยดัดแปลงเสียงอะไรมากเกินไปนะครับผมนะเลยทำให้แบบเสียความเป็นเอกลักษณ์ในการร้องที่มันควรจะเป็น ซึ่งเลยทำให้เหล่าอุตาชะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่แอนตี้นะผมของพวกเหล่านักร้องโอเปร่าเหล่านั้นนะครับถ้าให้พูดถึงตัวของดราม่าของเรื่องนี้นะครับผม ก็จะอยู่ในระดับทั่วๆไปนะครับผมนะถ้าหากใครที่แบบเคยอ่านมังงะโชโจมาค่อนข้างเยอะประมาณนึงนะครับผมนะก็จะดราม่าประมาณนั้นเลยนะครับผมนะไม่ได้หนักหน่วงมากจนแบบว่ามันซีเรียสเกินไปนะครับผมนะกำลังอยู่ในระดับที่กำลังโอเคนะผม enjoy กับมันได้อ่ะซึ่งในช่วงต้นเล่มนะครับผมนะก็จะเป็นช่วงปูเนื้อหาของตัวของเออซึบาสะนะผมนะตัวเอกหลักของเรื่องนี้นะครับผมนะว่า ทำไมตัวเธอนั้นเนี่ยถึงเข้ามาเรียนที่นี่นะครับผมทำไมถึงได้ชื่นชอบตัวของอุตาชะแล้วทำไมเธอนั้นถึงอยากจะเป็นนะพวกนี้นะครับผมนะมันเป็นช่วงแบบ ช่วง set up ตัวละครนะผมในช่วงแรกนะครับผมพอมาถึงตอนช่วงกลางเรื่องนี้เนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงดราม่าแล้วนะผมนะก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมว่า ตัวของพวกเรานักร้องโอเปร่าส่วนใหญ่เนี่ยเขายังค่อนข้างที่จะ anti เราอุตาชะอยู่นะครับผมนะซึ่งตัวของ ซึบาสะนั้นเนี่ยก็จะพยายามทำให้เหล่านักร้องเหล่านั้นเนี่ยยอมรับตัวของอุตาชะมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่จะมาถึงช่วงท้ายนะครับผมที่เป็นช่วงที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็นช่วง ซีนความสัมพันธ์ของตัวละครเอกหลักก็แล้วกันนะครับผมนะอย่างตัวของซึบาสะกับตัวของยูกะนะครับผมนะก็อ่านแล้วรู้สึกอ่ารู้สึกดีนะผมฟินกันเลยทีเดียวนะช่วงท้ายนี้เนี่ย ส่วนเรื่องของความยาวของเรื่องนะครับผมผมคิดว่าเขากำลังจัดมาอยู่ในระดับพอดีแล้วแหละนะครับผมนะถ้าหากว่ามันสั้นมากกว่านี้มันอาจจะต้องเร่งในการเล่ามากยิ่งขึ้นนะผมนะอาจจะทำให้ มันไม่สนุกเท่ากับอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าหากว่ายืดยาวเกินจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เบื่อซะก่อนนะครับผมนะก็คือเขาจัดสัดส่วนเรื่องของความยาวของเรื่องเนี่ยออกมาได้กำลังพอดีแล้วนะครับผม นะ แต่ใจใจผมอีกนิดนึงนะผมนะก็อยากจะให้เพิ่มไปอีกสักหน่อยนะเอออยากไปเพิ่มแบบอีกสักนิดนึงสักหน้าสองหน้าก็ยังดีอยากจะรู้แบบ story หลังจากที่เรื่องราวตรงเนี้ยมันจบไปแล้วสักหน่อยนึงนะผมนะเอาแบบสักแบบผ่านไปสักปีสองปีตรงเนี้ยแล้วก็มาเล่าอีกสักนิดนึงให้เราได้รู้เพิ่มเติมอะไรก็ยังดีนะผมนะเพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า story หลักของตัวเอกทั้งคู่เนี่ย หลังจากที่มันจบเรื่องนี้ไปนะผมนะเขาเป็นยังไงนะครับผมนะอ่ะก็มาสรุปโดยรวมนะครับผมสำหรับนิยายเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นแนวยูริที่เน้นไปทางดราม่านะครับผมนะซึ่งดราม่าของมันเนี่ยก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรขนาดที่ขนาดว่าคุณจะซีเรียสนะครับผม แล้วก็มีตัวของเนื้อเรื่องในบางจุดนะผมที่เรานั้นเนี่ยอาจจะพอเดาทางได้บ้างนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวเรื่องนั้น drop ลงหน่อยนึงนะผมแต่มันก็ไม่ได้บั่นทอน ให้ความสนุกของเรื่องนี้เนี่ยมันลดลงไปมากนะครับผมนะอ่านจบแล้วก็คือเคลียร์เลยนะผมนะไม่มีอะไรทิ้งปมแล้วนะผมนะ เล่มนี้เล่มเดียวจบก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิยายนะผมที่ควรค่าแก่การซื้อมาเก็บเอาไว้ในชั้นของคุณนะครับผมนะโดยรวมตัวของเรื่องนี้เนี่ยมันก็สนุกนะครับผมนะแถมพกพาสะดวกเก็บง่ายด้วยนะครับผมเนี่ยเล่มมันเล็กแค่นี้เองนะผมนะอ่านจบแล้วมันเคลียร์นะครับผมนะไม่มีอะไรทิ้งค้างเอาไว้นะครับผมนะก็อย่าลืมไปซื้อมาอ่านกันนะครับผม โอเคนะผมนะสำหรับรีวิวก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมนะเจอกันใหม่ในวิดีโอรีวิวตัวต่อไปนะครับผม มาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม เย้